ได้โปรดนะครับ ออกมาตามเสียงเราที่เรา มาหาท่าน ก็ลูกแก้วเราภาวนานะครับผม อันนี้อะไร ไม่เห็นปะ
โอเคเดี๋ยวนั่งรอท่านก็ได้
สวัสดีครับท่าน ถ้าท่านอยู่แถวนี้หรือท่านอยู่ที่นี่ได้โปรดครับ ผมมาหาเราที
เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ซีลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
พี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคน
วันนี้ผมกับใหญ่ตั้งใจจะขึ้นมาหา อ่า
พ่อปู่นาคา
พ่อปู่นาคาจุดที่เราเคยไปเจอเป็นเขาเรียกว่าบ่อน้ำที่พวกพญานาคทั้งหลายเนี่ย
มาเล่นน้ำ
จะขึ้นมาอาบน้ำเล่นน้ำกันปีละครั้งพี่พี่
เป็นเหมือนวัน
ซึ่ง
วันที่เรามาเจอเหมือนเป็นวันที่เขาเฉลิมฉลองวันวันอะไรสักอย่างของเมืองบาดาลนะทุกคนนะปู่นาคามาเตรียมพื้นที่ไว้ทุกคน
วันนั้นพวกผมผมกับใหญ่ไปเจอพ่อปู่นาคาคือตกใจมากต้นไม้ก็ไปไม่เหรอ
ใช่
พาต้นไม้มาทุกคนนะวันนี้พวกผมจะกลับมาอีกครั้งแล้วก็ตั้งใจจะขอให้ท่านอะ
ลงไป
พาผมกับใหญ่ลงไป ใต้เมืองบาดาลจุดนั้นว่า
ใช่
จะไปเชื่อมโยงกับจุดที่ผมเคยไปเจอ อ่าพระธิดา นาคาหรือเปล่าทุกคนนะ
แล้วก็เราลูกแก้วก่อนปั๊ม
แก้วมา เดี๋ยว <coughs> เราจะลองขอท่านปู่นาคาดูทุกคนนะ ถ้าไปได้จริงๆ ผมก็จะลงไปเพื่อ อยากจะรู้ว่าด้านใน
มันไม่รู้เป็นคนละเมืองกันหรือเปล่าเลยคนละเมืองกับที่เราเจอกับหญิงสาวลับแลหรือเปล่าที่พระราชาเมืองลับแลเอ้ยเมืองเมืองไอ้นี่
ของ บ่อ ใช่ ใช่เราไม่รู้ว่า
เมืองบาดาล
บ่อนี้กับอ่า จุดที่เราไปเจอเป็นอะไรเหมืองวะเหมืองร้างแล้วก็
อืมไม่รู้ ไม่รู้เมืองเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนละเมือง
ที่เจอพระธิดานาคาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็น เชื่อมโยงไปหากันได้หรือเปล่า
พกไว้เพื่อให้เรารับรู้
ใช่เดี๋ยวเราจะ ให้พระปู่นาคา พาลงไปถ้าลงไปได้ผมจะ ต้องถือลูกแก้วลงไปด้วยทุกคนนะ
อืม
พกติดตัวไว้
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าวันนี้เพราะเพราะว่าเขาคงไม่ได้มาทุกวันแน่ๆพี่ถ้าเป็นจุดนั้นนะแต่ถ้าเรามีลูกแก้วติดตัวผมคิดว่าเราสามารถสื่อให้เขารู้ว่าเรามาถึงจุดนี้นะ
ใช่ ใช่
เราอยากให้เขาแบบมารับเราทีอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เขาจะทานในใจไปแล้วไม่ก็ลูกแก้ววางในน้ำดู ลองดูนะ
อืม
โอเคพี่ครับฝากพี่ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฟด วี สอง แอล ที นะครับผมเดินทางครับผม
ไป ทุกคนครับจะบอกว่า อยู่ๆ ฟ้ามืดเฉยไปพี่ไม่รู้เพราะอะไร
ไม่ไม่ปกติ
อากาศแปรปรวนมากแล้วมันก็มืดครึ้มไปเลยพี่พี่ ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็ เดินทางมาใกล้จะถึงละอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรทุกคนนะ
ก็เราไม่สามารถบอกได้ว่าเจอไม่เจอทุกคน
ใช่
เราไปไม่มีเซนส์หรือไม่มีความรู้สึกอะไรสักอย่าง เราไปเพราะว่าอยากจะไปกราบไหว้ท่านด้วยแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวไปอธิษฐานตรงหน้าบ่อน้ำเอา
อืม
ขอให้ท่านขึ้นมา
เห็นน้ำเบาลงเยอะนะตอนแรกหนักกว่านี้ด้วย
อืม ใช่
น้ำเริ่มลดลงแล้ว
ฮึบอ่า จะบอกว่าพวกเรา ทำการซื้อรองเท้าใครว่ารองเท้านะ
ไม้หอม
รองเท้าไม้หอมทุกคนนะดู เรียบร้อย
รองเท้าพื้นบ้านเนี่ยที่พี่พี่
เพื่อเอาไว้
เอฟซีคนก็เป็นห่วงนะ
ใช่
เราก็เลยโอเค อย่างนี้ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่า มันใส่ไม่ดูนะ แบบไม่ลำบากเกินแล้วเชือกมันต้องมัดเยอะจังวะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันเปียกน้ำมันต้องมันต้องกลัวว่าจะแห้งยาก
ทุกอย่าง ใช่เป็นยางเป็นยาง
มันแห้งง่ายแล้วมันก็โดนน้ำได้ง่ายๆเลยสบาย
มันเนียบดีแล้วก็พื้นดิบเนี่ยดีมากเลยเพราะมีปุ่มเหมือนเท้าสตาร์ท
ๆใช่เหมาะกับการเดินป่า เพราะเราใส่รองเท้าแตะบ่อยๆเนี่ยมันเสี่ยงต่อการลื่นแล้วก็อันตรายในการเดินป่ามาก
ภาวนาขอให้เจอพ่อปู่นะ
ใช่
จะเข้าไปข้างในมากเลย สักครั้งหนึ่ง
อืมทุกคนดอกอะไรขี้เหล็กเหรอใหญ่
ฮะ ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าใช่มั้ง ที่นี่คือ เรียกว่าเป็น น้ำตกร้างก็ว่าได้ทุกคนนะ หลายร้อยปีแล้วทุกคนนะซึ่งบอกว่าเป็นสถานที่โบราณเลยก็ได้ แน่นะ
ก็คืออย่างที่บอกฮะมันเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างดึกดำบรรพ์มากนะ
ใช่
คนที่ไม่เคยมาคือจะไม่รู้จักเลยที่เนี้ย นี่เป็นเส้นทางเพราะว่าเฮ้ยเห็ดเหรอ ของเห็ดหน่อไม้
อืม
พวกนายพรานอะ คนที่เดินป่าเดินจนเป็นทางนี้ใช่ปะ
ใช่
ตอนนั้นมองเห็นทาง แต่ว่าหลังมาก็น้อยนะ เพราะว่า สัตว์ละแวกนี้ก็ค่อนข้างจะ อาถรรพ์นะทุกคนบอกให้
ใช่
ใครถ้าฝั่งนี้ไปอ่ะบางคนกลับไปแล้วแม่งป่วยทั้งปีก็มีนะ
ใช่เหมือนกับว่าคำคำต้องห้ามคำต้องสาปอ่ะ
คำสาปอ่ะเออ เออ แล้ววันก่อนเราไปเจอ นะที่เรามาครั้งก่อนอ่ะที่เรามาหาพ่อปู่ใช่ไหมไปเจอห้างอ่ะห้างแถวอ่ะ บนบนบนโขดหินอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เขาไม่ยังดีนะเว้ย
แล้วก็ห้างแบบแข็งแรงมาก แต่ตอนนี้เหมือนก็ยังมีการใช้งานอยู่นะ
เก็บไว้ตรง ใช่
เพราะว่าไฟเพิ่งจุดไม่นาน
อืม
โอเคพี่พี่
เออจะบอกว่าเราโล่งอกไปหนึ่งอย่างนะเราจัดการสมิงแก่แล้ว
สมิงแก่โดนผมกับใหญ่จับเผาไฟแล้วคนนะ
ตอนนี้กำลังตามหาตัวสีแดงแต่ไม่เจอตัวแล้วทีคน
ใช่ ตอนนี้เหลือแค่ตัวปลาสีแดงที่ยังลอยนวลอยู่
ใช่
ผมไม่รู้ตอนนี้มันไปแฝงตัวอยู่ที่ไหน
เอาไง ไอ้ไก่เหมือนกันเนี่ย
โอ้ โอ้
ไปเอาเรื่องเลยทุกคน
โอ้ยเถาวัลย์พันหัว
ไม่หัวเล็ก
ก็แล้ว โอเคได้ เดี๋ยวพวกเราจะขอนั่งพักกันก่อนนะเพราะว่า ค่อนข้างจะเมื่อยขา
เอาก่อน
นั่นนี่แหละ
อืม พี่ครับ แต่นี่ก็ไม่ไกลขนาดนี้นะ เห็นเพราะว่าเราเดินไม่ถึงทีวะเพราะว่าเราคำอยากให้เราเข้าไปหาบอกว่า ยิ่งเดินรู้สึกว่าไกลวนกลับมาที่เดิมนี้บอกว่าประมาณนี้
ยังยังอยู่ข้างบนอีก ขอนั่งพักทุกคนนะเพราะว่า ค่อนข้างจะเหนื่อยจริง
ไกลจริงทุกคนที่ผมคิดว่าแบบจะไม่ไกลขนาดนี้ เราไปเดินมารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันไกลไม่ถึงทีวะ
นี่เขาที่อะไรทำไมมันไม่เหมือนกันวะ มันจะไม่มีมันจะแพงกว่าเพราะมัน limited
อืมใช่แล้วเนี่ย
มันจะรามันจะราคามันจะ limited มาก มันกูจะเปิดตัวนี้ ไม่มีแบรนด์ด้วย
โมคิโมคิทำไม
นะ มันไม่มีเหี้ยเลย ไม่มีอะไร
ถ้าดูเขาดูจะต่างกันนะเหนียวกว่าเลยหน้าเออหน้ากว่าจริง
มัน มัน อืม
หน้ากว่า
ไม่ใช่เพราะมันมีแบรนด์มีสายมาก
เออบางกว่านี่หนากว่าเดิม
อืม
หนากว่า
นุ่มกว่าเยอะบางก็นุ่มนุ่ม
พี่พี่ครับ ภาวนานะ ขอให้ฝนจะตกเลยพี่เพราะนี้ก็จะลำบากแย่ละ ถ้าฝนตกนี่แย่เลยทุกคนบอกเลย จะลำบากกว่าเดิมอีก
อยู่ๆฟ้าก็มืดมาเลยพี่ แล้วก็ แสงไม่มีเลย มืดตึ๊บเลยอะ
อาจเป็นเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เป็นไปได้แต่ว่ามันก็แปลกนะเมื่อกี้เข้ามาเปิดคลิปมาแสงสว่างเลย ยังมีแสงให้เห็นอยู่แต่ตอนนี้แสงกลับหาย ไม่รู้จะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราหรือเปล่าตอนนี้
ใช่
ไม่เป็นไร เราก็มีลูกแก้วพญานาคที่คิดว่าคุ้มครองเราได้ทุกคนนะคิดว่าท่านจะปกปักรักษาเราได้ ผมเชื่อว่าผมเล็กรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าโชคชะตา แล้วก็ความโชคดีที่เรา เชื่อเรื่องนี้นะ
จะบอกว่าความดีที่ทำมาดีกว่า
ใช่เป็นความดีที่เราสะสมไว้ดีกว่าเออ ที่ช่วยเราไว้ทุกวันเนี้ย
โอ้เสียงน้ำค่อนข้างจะดังนิดหน่อยแต่น้ำเริ่มเบาแล้วนี่นะ
แล้วมันน้อยลงก็เพราะฝนตกน้อยลงแล้วข้างบนอะ
ใช่
เดี๋ยวไปกันต่อแล้วทุกคนพักนานไม่ได้เสียเวลามากเกินไป
ไป เดินทางกันต่อดีกว่าพี่เดี๋ยวเราจะ
ต่อพี่ครับ
เสียเวลากันไปอีก ไปทุกคน อึ๊บ ยาย ไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว อะ
หมอดูไม่ไม่เจอเท่าไหร่ป่ะนะ
ใช่
อยู่แถวน้ำตกนะฟาดอยู่
ฟ้าอึมครึมมากพี่พี่ดูดิ ถ้าแดดออกจะเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคนนะ
เออจะถ้าฟ้าคืนยุงก็ชุมตามอีก
ใช่ยุงก็เยอะตาม
ผมใจถึงว่าทางคุ้นๆเนี่ย เลขเลขเลขกว่าเนี่ย
อ่ะเลขแปดเอาไปเลขแปด
เลขแปดไป
เหมือนจะใกล้แล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้ว ทุกคนมันใกล้ถึงแล้วนะ ไปเดินต่อ
ไม่รู้วะ
เดี๋ยวใกล้ถึงผมถ่ายดูอีกครั้งนึงทุกคนนะ
พูดไม่ออกเลย
ถึงแล้วไหมเหรอ
เราสองคนมาถึงแล้ว แต่ต้องหาทางลงข้างล่างนี้ก่อนลงไปข้างล่างนี้แล้วก็ขึ้นไปตามน้ำที
อืม ไป
ไปเราทางทางก่อน ต้นทางมันรกมากพี่
ผม
ไม่แปลกใจทำไมเขาถึงไม่เจอกันนะ
ใช่เพราะว่ามันกับว่าเขาปิด ปิดทางเข้าเพื่อไม่ให้ทุกใครเข้ามาดูเห็นข้างใน มันจะรกๆพี่จะปะมันจะไม่มีทางเข้ามาเลย มันจะรกเลย ผมจะพยายามไม่ฟันต้นมุงต้นไม้เพื่อให้เป็นทางเข้านะเพราะว่าจะได้ปิดทางเพื่อไม่ให้ใครมองเห็น
พยายามจะแหวกให้มันกว้างเกินไปนะ
ใช่
ถ้ามองไม่ออกทางนะ
เฮ้ยถึงแล้วเนี่ยทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ป่ะเออใช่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  ผมไม่เจอใครอะ
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
คนจำได้ตรงนี้จะมาครั้งก่อนโน้นนะ
ถึงแล้ว
เราเจอพระปู่กำลังอยู่ตรงนี้เพื่อทำพิธีอะไรทุกอย่างแล้วก็ดูความเรียบร้อย
ใช่ ใช่
ลงไงวะ ลงไปได้ปะ ลงได้ก่อนมั้งเลย
ลงลงตามนี้เออ
โอ้ยมีรองเท้ามาทุกคนมันใช้งานได้จริงแล้วโทษดิ มันหนึบมากเลยอะ
กึบ ตัวนี้ผมก็อยากถึงแล้วคนนะไม่รู้ว่าพ่อปู่เขาจะออกมาหรือเปล่า ผมก็อยากต้องภาวนานะแล้วก็อธิษฐานในใจว่าขอให้เราได้เจอท่าน เพราะพวกเรานำลูกแก้วมาด้วย
ไม่อยากเสี่ยงเลย
โดดไปดิ
เดี๋ยวนี้มันไม่รู้หรอมั้ง
ไม่ลื่นรองเท้ามันเนี่ยหินก้อนเนี่ยก้อนกลางเนี่ย โดดอย่างให้โดนจมน้ำปะ
นี่เหรอ ต่อไม่ยากอ่ะ
เดี๋ยวเราถึง
โอ้กระเป๋าก่อน
ขอตั้งกล้องก่อนนะ
อ่าลูกแก้วพี่ใหญ่
ลูกแก้วอยู่นี่
เอาให้ดูเขาดูกัน ตั้งกล้อง ให้พี่ทีดูพร้อมกัน นี่สวยมาก
มุมสุดมุมศูนย์จุดห้ามันจะดูดีมาก
เออมันสวยมากเลยทุกคนดูข้างๆผมดิมันเป็นพวก หินที่มีพวกตะไคร่ต่างๆขึ้นเป็นธรรมชาติมากๆนะเหมือนเราอยู่เมืองอีกเมืองเป็นเมืองเขาถ้ำลับแลอย่างเงี้ยเป็นถ้ำนาคาที่แบบธรรมชาติสุดๆอ่ะลูกแก้วมาให้ไหน
รับ
ไม่ต้องโยนดิตก นี่นะ เดี๋ยวผมจะนั่งแป๊บหนึ่งนะให้ผมใจเย็นก่อนเพราะว่าถ้าเราทำอะไรแบบใจร้อนๆมันจะออกมาไม่ดีพี่ เดี๋ยวตอนนี้จะเสียงดังเรื่องน้ำเดี๋ยวให้ได้ปรับเสียงอะไรนะตอนตัดอ่าวางคลิปนะ เพิ่มเสียงหน่อยให้เสียงพูดได้ยินชัดกว่านี้หน่อย รอให้ผมใจเย็นแป๊บนึงทุกคนเพราะว่าถ้าเราเหนื่อยๆมาใจร้อนมาอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ไม่ดีหรอก
ภาวนาขอให้พวกเราได้เจอพ่อปู่นะ
น้ำมีธรรมชาติมากคนผมชอบนี้มากนะ ซึ่งครั้งก่อนผมมาเห็นเป็นลางๆตรงน้ำเนี่ยมีเหมือนพญานาคเล่นน้ำอยู่ทุกคน
ใช่ พี่ดูนะ เป็นตอไม้ที่ใหญ่มากไม่รู้ตอตอตะเคียนหรือเปล่าพี่พี่ ใหญ่ขนาดเลยอะ
ใช่ใช่
สองสามคนโอบอะสี่คนอะ แล้วว่าท่านจะมาไหม
โอเค จะมาวางนี้นะไม่เห็นเลยนะ
โอเค อยากจะเอาลูกแก้วนะวันนั้นลูกแก้ววางไว้บน หินแล้วก็อธิษฐานให้ท่านออกมาหาเรานะ
ขอท่านออกมานะครับสาธุสาธุผมมารอดูท่านนะผมมา อธิษฐานมากราบไหว้ท่านครับผมถ้าถ้าเป็นที่นี่จริง ท่านที่อยู่ท่านโปรดนะครับ ออกมาตามเสียงเราที่เรา มาหาท่าน ก็ลูกแก้วเราภาวนานะครับผม นี่อะไร เห็นปะ
โอเคเดี๋ยวนั่งรอท่านก็ได้ ผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะเพื่อจะรอท่านออกมา
ผมขอนั่ง พักรอท่านด้วยใช่ไหม
ตั้งกล้องเพื่อไปหลักฐานว่าท่านมาตอนไหนเราจะย้อนกลับไปดูได้พี่พี่
แก้วเห็นแก้วใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอ
ไอ้ตาเปล่าที่มันตาเปล่าเห็น
ตาเป้าเห็นแต่ว่าในกล้องไม่เจอละ ลูกแก้วยังอยู่จมอยู่น้ำอย่างนี้
ผมนั่งเราสองคนผมนั่งดูท่านนะทุกคน ที่ท่านจะออกมาตอนไหนนะทุกคนรอดู ท่านจะวางแก้วไว้เลย แต่เรายังสงสัยเลยนะว่าสุดเราเป็นท่านเดียวกันหรือเปล่ากับเจออ่าพนิดา
ใช่อยากอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นถ้ำนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบว่า ลงไปที่จุดเดียวกันได้อาจจะเป็นว่าตรงนี้เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งเขาก็สามารถเล่นน้ำได้
เชื่อมหากันนี้เหรอ
ก็เหมือนกับแต่ละหมู่บ้านอะ ประมาณนั้น
อากาศดีมากเลยทุกคน
สาธุสาธุขอให้ท่าน พ่อปู่ได้ออกมาหาพวกผมด้วยเถิดสาธุ
เดี๋ยวรอให้ครบสิบสี่วันนะเราไปเยี่ยมน้องชายกัน
อืม
หรือว่าให้เรามาเยี่ยมแม่จะสื่อสารผ่านแหวนไป
อืม น้ำเย็นมากเลยพี่
อธิษฐานก่อน เผื่อท่านได้ยิน
สวัสดีครับท่าน ถ้าท่านอยู่แถวนี้หรือท่านอยู่ที่นี่ได้โปรดครับ ผมมาหาเราที
เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้ผม
คนท่านมาแล้วท่านมาแล้ว
อ่านำลูกแก้วมาเพื่อว่าจะอธิษฐานให้ได้เจอท่านครับท่าน
ไวมากพี่พี่
ท่านมาแล้วทุกคนท่านมาแล้ว
ใช่คนท่านมาต้องกลับขอกลับเข้าไปกราบไหว้ท่านนะคุณนะ
ผมท่านได้ยินตามลูกแก้วที่ผมอธิษฐานไปใช่ไหมครับท่าน ท่านครับแล้ว วันนี้ผมกับน้องจะขอลงไปกับท่านได้ไหมครับท่าน ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เป็นเมืองเดียวกันหรือว่าถ้ำเดียวกันกับที่ผมเจอพระธิดากับพระราชาเมืองหรือเปล่า
เมือง
คนละเมืองกันเหรอครับท่านคนละถ้ำกันเหรอครับ
เมือง
อ๋อคนละถ้ำกันเลย
เราไปหากันได้ใช่ไหมครับ
แต่สองเมืองนี้เหมือนเป็นรู้จักกันหรือเปล่า
ใช่ พระราชาคนเดียวกัน
อ๋อเป็นเรื่องคนเดียวกันแต่ว่าแค่อยู่คนละเมืองคนละหมู่คนละถ้ำเออ
เมื่อคนละหมู่บ้านอ่ะเออ
เพราะภาษาเราคือคนละหมู่บ้านกันคนละอำเภอกัน
ใช่
แต่พอคนนี้ก็อยู่คนละที่คนละถ้ำแต่ว่ารู้จักกันพระราชาปกครองคนเดียวกันทุกคน
ใช่ ใช่
พระราชาเมืองนะแล้ว ตอนนี้ท่าน ได้พาอ่าเหล่าพญานาคมาอาบน้ำกันหรือยังครับ
ยังไม่ถึง ข้าเจ้าข้ามา
อ๋อยังไม่ถึงเวลาวันนั้นแต่ว่ามันเอ่อคนพ่อปู่มาดูแลพื้นที่ไว้ก่อน อ๋อมาท่านเป็นแบบผู้อาวุโสใช่ไหมเลยมาท่านแบบคนดูแล พื้นที่แบบผู้อาวุโส ดีใช่ไหมครับ อ๋อผู้สูงอายุอ๋อ เฮ้ยท่านบอกไปได้เลยไปไหม
ทุกคนครับ พ่อปู่จะพาผมกับยายลงไปด้านล่าง
แต่คนคนละท่านมันที่เราเจอพระธิดาเลย
ใต้เมืองบาดาลนี้ผมไม่รู้ว่า พวกเราจะกลับมาตอนไหนก็ต้องคงต้อง ตั้งกล้องไว้แล้วก็เพื่อเป็นหลักฐาน ในการลงไปครั้งนี้ที่พี่ เอฟ ซี ได้เห็น
ท่านครับแล้วนี้ผมลงไปต้องถอดเสื้อผ้าไหมครับ
เจ้า
ไม่ถอดไหม
ถอดก็ถอด
ไม่ถอดใช่ไหมถอด
ถอดก็ห้าม
ถอดเสื้อกางเกงไม่ถอดนะ
เดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะ ขึ้นมาจะได้ไม่หนาวนะแล้วเสื้อเราไม่เปียก ผมฝากพี่ เอฟ ซี
ของเขาเลย
ดู ดูให้ผมทีนะครับว่า มีใครเดินผ่านกล้องหรือเปล่า ผมก็กลัวจะมีคนเข้ามาหยิบกล้องผมไปนะ
จะมาไกลคงไม่มีใครมามั้ง
มีพอสมควรแล้วอย่างนี้ป่ามิดชิดไว้ไม่มีหรอก
ไป นะครับพร้อมนะครับ
เอาเอา
ท่านครับแล้วต้องใช้อะไรต้องท่องคาถาก่อน
พี่ครับ ขออภัยทีครับพอดี
กล้องดับไปเฉยเลยงง
ระหว่าง ที่ผมกลับมาเนี่ย กล้องมัน
หยุดหยุดหยุดถ่ายไปเฉยทุกคนผมก็งงเพราะอะไรผมก็งงนะ
ตัดไปเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันร้อนเกินหรือเปล่าอาจจะไปอาจจะไปนานมากแล้วดูผมผมนะเปียกเละพี่
ขึ้นมาทุกคนก็ไปพักหนึ่งนะผมว่านะ
รีบขึ้นมาคือผมต้องรีบใส่เสื้อเพราะผมหนาวมากหนาวจริงๆแล้วก็ผมพวกเรายังเปียกไม่หายทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็อยากขออนุญาต กลับบ้านเพื่อไปอาบน้ำแต่งตัวดีๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เรา เหนียวตัวมากพี่
ก็ถือว่าเป็นบุญมากๆทุกคนนะเราเฮ้ยลูกแก้ว ก็เราสองคนกำลูกแก้วลูกเดียวกันนะทุกคนแล้วก็เข้าไปในเมืองบาดาลกันซึ่ง เป็นคนละถ้ำคนละที่กับที่เราไปครั้งก่อนจริงกับกับพระธิดาคนละที่กันเลยแต่ทุกคนใจดีเหมือนกัน
ข้างในสวยมากพี่พี่ข้างในแบบผมมีบุญจริงๆนะสวยจริงๆแล้วก็ดูแบบว่า ทุกคนครับ เหมือนกับโลกนิยายแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบเป็นถ้ำมิติสวยๆไปเจอที่สวยงามเป็นที่เดียวกัน ไปโผล่ที่ถ้ำพระธิดาก็ได้ ตรงอะไรครับว่าอะไร เหมืองอะเหมืองบ่อน้ำ
เหมืองแต่ว่ามันต้องเดินอีกทางอีกทางหนึ่งต้องเดินทางอีกไกลก็เลยไม่ได้ไปพี่ก็ผู้ฤาษีขึ้นมาส่งถึงนี่ก็จริงแต่ว่ามันถ่ายไม่ทันพี่กล้องมันตัดไปเองนะตอนนี้ก็เลยใช้เครื่องเครื่องหนึ่ง ถ่ายวิดีโอหลังจากกลับมาทุกคน
ขึ้นมานี่รีบรีบคว้าเสื้อก่อนเพราะหนาวมากพี่โอเคทุกคนจะขออนุญาตกลับไปอาบน้ำที่บ้านก่อนทุกคนนะ